หน่อไม้ฝรั่งหรือ asparagus มีประโยชน์ต่อสุขภาพหลายประการเพื่อนๆ เพราะเป็นผักที่มีสารอาหารสำคัญ แล้วก็มีแคลอรี่ต่ำค่ะ มีคุณค่าทางโภชนาการหลายประการเลยนะคะทุกคน ประโยชน์ต่อสุขภาพก็มีเช่น ช่วยล้างพิษในร่างกาย หน่อไม้ฝรั่งมีคุณสมบัติช่วยขับปัสสาวะนะทุกคน ซึ่งจะช่วยขจัดของเสียออกจากไตค่ะ มีบำรุงหัวใจได้ด้วยนะ เพราะว่าเขามีโฟเลตสูงค่ะทุกคน ซึ่งจำเป็นต่อการสร้างเซลล์ใหม่ แล้วก็ยังช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจด้วยนะ ต้านอนุมูลอิสระ ป้องกันความเสียหายของเซลล์ แล้วก็ช่วยชะลอวัยด้วยนะ ช่วยในระบบย่อยอาหารด้วยนะ เพราะว่าในหน่อไม้ฝรั่งจะมีไฟเบอร์ค่ะทุกคน ก็จะทำให้พวกเราอะขับถ่ายดีขึ้นด้วยเนาะ หน่อไม้ฝรั่งยังช่วยบำรุงสมอง มีโฟเลตและวิตามินบีด้วยนะ ช่วยส่งเสริมการทำงานของระบบประสาทค่ะทุกคน วิธีการรับประทานหน่อไม้ฝรั่งก็คือใช้ไปนึ่งไปลวกแบบพี่ยาก็ได้นะ ผัดน้ำมันหอยก็ได้แล้วแต่เธอเลยค่ะ แต่ข้อควรระวังคือกลิ่นปัสสาวะจะแรงนะคะทุกคน เพราะว่าเมื่อร่างกายย่อยก็จะทำให้ปัสสาวะมีกลิ่นแรง แต่ก็ไม่เป็นอันตรายใดๆค่ะ อร่อยดีค่ะ จัดไป